สวัสดีครับท่านผู้ชม เราก็ยังคงอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่กัน กับผมหนึ่งหัตถพงศ์ทางช่องเชื่อหนึ่งเถอะ
ลาลา ลาลา ลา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  สายลมบอกพัดโชยมา
วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวพระธาตุอินทร์แขวน ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ การเดินทางมาที่นี่ก็สะดวกสบายดีครับ ขับรถขึ้นเขาตามทางมาเรื่อยๆครับ รถเล็กก็สามารถขึ้นมาได้นะครับ
เหมือนกับฉันที่รู้สึก
พระธาตุอินทร์แขวนตั้งอยู่บนเนินเขาที่สูง ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติอันสวยงาม และก็เป็นจุดชมวิวที่สวยงามแห่งหนึ่งของจังหวัดแพร่ด้วยนะครับ
ลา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 
เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปที่พระธาตุอินทร์แขวนนะครับ ทางนู้น นะครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างบนด้วยกัน ครับไปครับ เดินขึ้นหน่อย
ไม่ลบไม่เลือนจางหาย ดังดอกไม้
เดี๋ยวเดินขึ้นทางนู้นนะครับ
อยู่ในนั้นพัดวิวสวัย อยู่ในใจฉันอยู่ในนั้นไม่ต้องไปไหน ไม่มีอะไรมาทำร้ายเธอได้ ให้เธอยังงดงามต่อไป